อยู่เพื่อกินจ้านายจ๋า สวัสดีค่ะ วันนี้เชอจะพาทุกคนนะคะมากินอาหารอินเดียกันค่ะ อันนี้จะเป็นปานีปูรีนะคะ เครื่องเทศแล้วก็แกงต่างๆ วันนี้จะเต็มทั้งอาหารคาวและอาหารหวานเลย และพิเศษเราจะพาไปบุกครัวอาหารอินเดียกันด้วยค่ะ อาหารที่อยู่ในมือเชอตอนนี้นะคะ เรียกว่าซาโมซ่าค่ะ รูปทรงมันจะเหมือนกะหรี่ปั๊บบ้านเราเลย มีสองแบบ ทั้งแบบกรอบและแบบนุ่ม ที่เชอกินอยู่ตอนนี้มันจะเป็นแบบนุ่มนะคะ ไส้จะเต็มเลยทำมาจากมันฝรั่งนะคะ ด้านในแล้วก็ถั่วลันเตาค่ะ จิ้มกับน้ำพริกผักชี อันนี้จะเป็นหัวหอมดองค่ะ แล้วก็เป็นน้ำซอสมะขามนะคะ กินมันจะแก้เลี่ยนแล้วก็ลดเผ็ดได้ อันนี้มันจะออกรสเผ็ดแสบนิดหน่อยนะคะ จะออกเหมือนมาม่าเกาหลีเลยไม่ได้เผ็ดนำโดดขนาดนั้น แต่มันจะแสบปากนิดนึง อันนี้จะเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะคะ คือโรตีหรือแผ่นนานนั่นเอง ที่เชอสั่งมาจะมีแผ่นนาน butter naan garlic naan ค่ะ อันนี้มันจะมีหลายแบบเลย ทั้งชีสนานก็มี มันจะเป็นแป้งนุ่ม บางอันก็จะเป็นแป้งบางกรอบแล้วแต่เราชอบนะคะ เวลากินเราก็จะได้กลิ่นของหน้านั้นๆที่เราเลือกด้วย อย่างเช่น garlic เราก็จะได้กลิ่นกระเทียมเวลาเรากลืนหรือว่าเคี้ยวนะคะ แกงแรกที่เรากินกับโรตีนะคะ จะคือ chicken tikka masala ค่ะ เป็นแกงใส่ไก่นะคะเนื้อไก่เขาจะหั่นเป็นชิ้นเหมือนเท่ากับลูกเต๋าเลย เนื้อจะมีสีส้มหรือสีครีม รสชาติจะออกเค็มๆค่ะ แกงสีเขียวนี้เรียกว่าปารักปานีนะคะ อันนี้จะเป็นผักโขมแล้วก็ชีสมาซาล่าค่ะ ถ้าไม่มีผักโขมเขาก็จะใส่เป็นผักเขียวชนิดอื่นๆ แล้วก็ก้อนชีสเขาก็จะทำเป็นก้อนๆมาเลย รสชาติจะออกจืดค่ะ อันนี้คือลำโกมาหรือแกงกุลูมา แกงลัสมากาเลียนะคะอันนี้จะเหมือนรสชาติเหมือนแกงพะแนงบ้านเรากินง่ายสุดแล้วก็อร่อยสุด ถ้าใครอยากลองอาหารอินเดียแนะนำให้ซื้อเป็นตัวนี้มากินก่อนค่ะลำโกมาที่เชอซื้อมานะคะ มันจะเป็นเนื้อแพะ ปกติเขาจะใส่เนื้อแพะหรือเนื้อแกะแล้วแต่เราจะ request ไปนะคะ อาหารอันเนี้ยเขาจะทำในวันสำคัญทางศาสนาของเขา เวลากินเราจะต้องใช้มือนะคะ อย่างเช่นที่เชอขึ้นให้ดูปุ๊บตรงนี้นะคะ อาหารอินเดียแบบ New Normal แบบนี้ทุกคนคนจะไม่คุ้นตา เพราะว่าปกติแล้วเราจะเห็นการเสิร์ฟอาหารอินเดียในรูปแบบแบบนี้ อ่า ที่เชอขึ้นให้ดู อันนี้คือเราจะไม่สามารถนั่งกินที่ร้านได้ เราก็เลยไม่ได้สัมผัส ในการใส่ภาชนะของอินเดียจริงๆ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าอาหารอินเดียเวลาเสิร์ฟทำไมเขาจะมีน้ำสีเขียวๆ แล้วก็หัวหอมให้ตลอดเลย เขาบอกว่าน้ำพริกผักชีของเขาค่ะ ที่น้ำสีเขียวๆเปรียบเสมือนพริกน้ำปลาของบ้านเรา แล้วหัวหอมของเขามันจะเปรียบเสมือนแตงกวาที่เวลาเราสั่งข้าวผัดหรือว่าอาหารตามสั่งต่างๆ มันจะมีผักไปให้ แกงสีเหลืองนี้นะคะ จะคือแกงดานหรือแกงถั่วนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำขลุกขลิกเหมือนกันค่ะ กินกับแผ่นโรตีเหมือนเดิมเลย หรือว่าจะกินเป็นซุปก็ได้ค่ะ รสชาติจะออกมันๆ เผ็ดเครื่องเทศนิดหน่อยนะคะ ไม่เผ็ดมาก
แท
เมนูนี้นะคะ
น
เชอคิดว่าทุกคนรู้จักดีแน่นอนค่ะ คือ chicken dum biryani นะคะ มันจะคล้ายๆข้าวหมกไก่ของบ้านเรา รสชาติจะจืดกว่านิดหน่อย เผ็ดเครื่องเทศเหมือนเดิมค่ะ แต่ไม่มากเท่าไหร่ ปกติแล้วเวลาเราเห็นในคลิปวิดีโออื่นๆ เราจะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้ ไก่จะเป็นแบบน่องเลย แล้วก็เป็นข้าวพูนๆ เวลาเขาขายในอินเดีย เขาจะเอาไก่ไว้ข้างล่าง แล้วเขาก็จะเอาข้าวปกข้างบน แล้วเวลาคนมาซื้อ เขาก็จะให้ยื่นจานมาใส่
Wow.
อันนี้ก็จะเป็นอาหารยอดนิยมและคนไทยรู้จักเหมือนกัน เวลากินเรากินมือเปิบแบบนี้เลยนะคะ จะได้อรรถรสมากกว่า หรือถ้าเราไปกินร้านเราไม่ถนัดเราก็ขอช้อนเขาได้ นางเอกมาแล้วจ้า ปานีปุรี อันนี้นะคะ เวลาเรากินเราต้องเอานิ้วเจาะรูหาตรงแข็งๆหรือว่ากรอบๆของมันนะคะ มันจะเป็นด้านสีเข้ม เอานิ้วเจาะลงไปปุ๊บ แล้วก็หยอดด้วยน้ำซอสมะขาม น้ำใบสะระแหน่ มันฝรั่ง เวลาเรากินค่ะ กินให้มันเต็มลูกเลยนะ อย่ากัดแบบครึ่งๆ เพราะว่าเวลาเรากินนะคะ เรากินเต็มลูก มันจะไม่เปื้อน แต่ถ้าเรากัดครึ่งลูก น้ำที่เราใส่ไปอะค่ะ มันจะทะลักออกมาทำให้เปื้อนเสื้อหรือว่าเปื้อนปากเราได้นะคะ ปานีปูรีนะคะ อันนี้เชอให้ร้อยเต็มร้อยไปเลย คืออร่อยมาก ความเปรี้ยว แล้วก็ความซอสของน้ำใบสะระแหน่ของเขาอะค่ะ เวลาเรากินเข้าไปแล้วมันพอดีกันเลย อร่อยมากๆ ถ้าใครเคยกินแล้วเชอคิดว่าทุกคนต้องชอบเหมือนเชอแน่นอนเลย เราจะกินเป็นอาหารที่รอระหว่างมื้อหลักก็ได้ กินเล่น หรือว่ากินเป็นอาหารมื้อหลักเหมือนที่แบบเอามาใส่ในเมนคอร์สก็ได้ อร่อยมากๆ กรอบมากๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเวลาเขาขายเขาขายเป็นกระสอบกระสอบ เวลาเราเห็นในสตรีทฟู้ดอินเดีย อันนี้คือแบบพอได้กินเองแล้วแบบอร่อยจริงๆค่ะ มันเหมือนแบบมันกินแล้วมันแบบไม่หยุดนะ เหมือนเรากินขนมขบเคี้ยวเลย ตบท้ายด้วยกุหลาบจามาน ขนมอินเดียค่ะ อันนี้จะเป็นขนมขึ้นชื่อเลย เป็นแป้งผสมกับนมนะคะ ปั้นกลมๆ เขาจะทอดกับเนยกี แล้วก็จะมีน้ำเชื่อมที่มีส่วนผสมของลูกกระวาน น้ำดอกไม้เทศ เวลาทานค่ะ จะทานคู่กับน้ำชานะคะ จิบทีละนิด เพราะว่ากุหลาบจามานมันจะมีรสชาติหวาน รสชาติจะเหมือน pepparkaka ขนมปังขิงของสวีเดนนะคะ ถ้าสำเนียงไม่ถูกต้องขออภัยด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งของอินเดียนะคะก็คือ rice pudding นั่นเอง หรือข้าวมัทุปายาตที่เรารู้จักกัน จะได้รับความนิยมในหลายประเทศนะคะ อย่างเช่น ประเทศเดนมาร์กจะกินในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ถ้าเป็นฮินดูเขาก็จะทำในงานแต่ง แล้วถ้าเป็นไทยอะค่ะ ก็จะเป็นเหมือนข้าวเหนียวมูนที่เรากินกับข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเอง อันนี้วิธีทำหรือว่า วัตถุดิบในการทำก็จะเป็นข้าวผสมกับกะทิ จบสาระแล้วมาเพิ่มน้ำหนักกันต่อเลยจ้า วิธีกินปานีปูรีที่ถูกต้องนะคะ เวลาเราเข้าปากแล้วตาเรามันจะโต จมูกเรามันจะบานค่ะ อันนี้ล้อเล่นค่ะ วิธีกินที่ถูกนะคะ เขาบอกว่าพอเอาเข้าปากแล้วให้เอาลิ้นแตะลูกกลมๆขึ้นเพดานเพื่อดันให้มันแตกค่ะ แล้วน้ำก็จะกระจายไปทั่วปากเลย อันนี้เชอลองหลายรอบแล้วยังทำไม่ได้เลย <laughs> ต้องหมดเงินเพื่อซื้อเอามาลองให้มันได้สักกี่ครั้ง ไปกินต่อดีกว่า ท้ายคลิปเชอมีวิดีโอทำแกงกะหรี่ไก่อินเดียมาฝากด้วยนะคะ
อันนี้น้ำแกงไก่ครับ
อ๋อ น้ำแกงไก่
เมื่อกี้แกงไก่ตุนไปแล้ว
อ๋อ
ที่ว่าชิคเก้นยานี้ต้องบดเอา ชิคเก้นที่ ขอโทษนะครับ เอาอย่างนี้ राइस राम्रो छैन, योभन्दा राम्रो छैन। कस्तो कालो भयो त हाल्ने साथै। มี
ค่ะ
ตรงนั้นมีจีราผงจีราผงมีเครื่องที่มีหลายอย่างมีคาร์โดมันมีพวกเอ่อซินเอ่อเอ่ออบเชย bay leaf เอ่อ star อะไรเงี้ยมีเยอะมาก
มันคือเครื่องปรุงของเขาเนาะ
ครับผมเราทำเองสด ครับผม ตอนนี้มีแกงเคอรี่ธรรมดาที่แรดครับ
ค่ะ
ครับผม
เสร็จ เนาะเสร็จแล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้ว
ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ประเทศอินเดียขณะนี้น่าเป็นห่วง อยู่เพื่อกิน Channel ขอเป็นกำลังใจให้ชาวอินเดียและประเทศต่างๆทั่วโลกที่ได้รับผลกระทบร่วมกัน รวมถึงชาวไทยขอให้เราผ่านพ้นวิกฤตโรคร้ายนี้ไปด้วยกันเร็วๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เชอด้วยนะคะ